โอเคครับก็กลับมาใหม่นะครับผมเมื่อกี้รู้สึกว่าจะแหลกนิดหน่อยครับผมขอเล่นแบบออฟไลน์ได้กันนะสำหรับใครที่เล่นแบบ ออนไลน์หรือว่าเปิดเน็ตนะครับผม ก็มันก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่สายฟรีสามารถดูวิดีโอและก็ สามารถพัฒนาคุณเชฟได้นะครับผมอ่าพัฒนาเชฟแบบนี้เนาะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ Wi-Fi หรือเปิดเน็ตไว้ก็พยายามเล่นนะครับผม พยายามเล่นไปนะ อ่าครับครับเชิญครับอิชามาเซครับผมอ่าเชิญเข้ามาเลยครับร้านซูชิของเรา สดใหม่จากขี้มือเชฟนะครับผมถ้าว่างก็เสียบเลย นะกิน กินฟรี ปีนี้กินฟรีนะครับผมแล้วก็จ่ายตังค์พรุ่งนี้นะ <laughs> กินฟรีวันนี้จ่ายตังค์พรุ่งนี้นะครับผม ก็อัปเดต เดี๋ยวไว้รอเชฟคนต่อไปเดี๋ยวให้เพิ่มเก้าอี้เพิ่มโต๊ะนะครับมีเวลาหน่อย โอเคเชิญครับเชิญครับเนี่ยถ้าโต๊ะว่างก็เสียบเลยนะครับผม อืม ขนาดไม่ไม่ได้เล่นโดยใช้เน็ตยังแหลกขนาดนี้เลยนะผมก็มันเล่นคู่กับไอ้นี่แอป อัดหน้าจอนะครับผมถ้าค้างหรือว่าแหลกยังไง ถ้าค้างหรือว่าไม่ไม่เสถียรยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่าเชิญครับเสียบเสียบ ใครมาก็เสียบเลยนะครับผม อ่า มาดามา อืมโอเคโอเคโอเค เสียบเสียบ เล่นการผลิตใหม่นะครับ โอเคเราจะอยู่กับเกมทำอาหารชิ ก่อนนะครับผม ก็เกมมีแค่แค่นี้นะครับผมก็ เนี่ย คือถ้าทำครบแล้วมันจะเป็น ประมาณนี้คือถ้าทำครบแล้วปล่อยให้เชฟทำเองได้เลยนะผมภารกิจภารกิจอะไรพวกนี้ โอเค เชิญครับเชิญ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 เข้ามาเชิญเข้ามานะครับผมถ้าที่ว่างก็เสียบเลยครับกินฟรีครับกินฟรีกินฟรีปีนี้คิดตังค์พรุ่งนี้ <laughs> และถ้าเป็นความเป็นจริงก็รอน้ำตาด้วยครับ ก็นี่ครับ พวกนินจาพวกอะไรพวกเนี้ยมันจะให้แต้มเยอะนะครับผม แต่มันไม่ชอบจ่ายตังค์อ่ะเอออยากได้ตังค์ ที่จริงตังค์ก็คือแต้มตรงส่วนนี้นะครับผม อ่า ตรงส่วนนี้ บางตัวมันก็ให้นะครับผม อ้าว เรา ไม่อะไร เผื่อใช้ไปแล้ว โอเค นะครับผม อ่า ก็สำหรับเกมนี้ก็จบไปแล้วนะครับ แต่เราจะไปต่อเกมอื่นกัน ก็วันนี้อยู่ในช่วงเกมทำอาหารนะครับผม จำลองการเป็นพ่อครัวนั่นเอง เนี่ยดูเลยนะครับผม ก็เวลาเลื่อนอาจจะดูแหลกๆนิดหน่อย แหลกๆนะครับผม แต่มันก็มีแอปอ่านหน้าจอด้วย มันก็เลยดูแหลกนะครับ อ่า ก็สำหรับใครที่ชอบแนวแบบจำลองทำพ่อครัวซูชินะครับผม ซูชิกินฟรี ปีนี้คิดตังค์พรุ่งนี้ <laughs> เชิญครับ เชิญครับ ถ้าว่างก็เสียบมาเลย นั่นแน่ คนเสื้อส้มกับเสื้อเขียวเป็นเหยื่อแล้ว กินครับแล้ว เอ้ย กินมาแล้ว กดที่พ่อครัวเพื่อเรื่องการทำอาหารนะครับผม โซนนี้จะเป็นโซนไข่ ไข่กุ้งกับซาบะหรือเปล่า อืม ครับผม ก็วันนี้ยังไม่จบนะครับ ผมไปต่อเกมต่อไปกันเลย อ่าสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมออฟไลน์นะครับผม มีชื่อว่า Idle Food Court จำลองการเป็นพนักงานโซนอาหารนะครับผม นี่ครับผม พยายามดูไปนะว่าส่วนไหนต้องอัปเกรด แล้วส่วนไหนต้องอันนี้นะครับผม อ่า เราปลดล็อกร้านต่อไปได้แล้ว ร้านต่อไปเป็นพิซซ่าอย่างนั้นเหรอ ว้าว อัปเกรดเบอร์เกอร์ให้ให้ดีกว่า พยายามเป็น max นะครับผม เบอร์เกอร์ร้านโคตรแพงนะครับ อ่า เชิญครับ เชิญครับ เชิญ ใครอยากกินอะไรก็เตรียมตังค์ให้พร้อม ควักกระเป๋าให้ดีๆ และจ่ายตังค์กันด้วยนะครับผม ไม่ใช่โดขโมยไปเลยนะ อืม ก็ อ่า ดูดูเซฟหน่อย เออ ทำไมแชทมัน เอ่อ ขอโทษด้วยนะผมถ้าเมื่อกี้ Messenger มันขึ้นนะ ไม่รู้มันขึ้นได้ยังไงนะ ปิดเน็ตแล้ว แต่มันก็ยังขึ้นนะครับผม อ่ะ แล้วกลับมาสู่เกมกันต่อนะครับ ไอพนักงานขนเงินนี่พยายามอัปเกรดบ่อยๆนะผม จะได้ แบบเขาไปเก็บเงินปุ๊บจะได้ เร็วขึ้นนะ การเก็บจะได้เร็วขึ้น อ่า ต่อแถวนะครับ อย่าแย่งกันนะครับ อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันนะ อย่าแย่งกัน โอ้โห พิซซ่าราคา โคตรแพง ก็เชิญต่อแถวนะครับ เชิญ เนี่ย เงิน อันนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นเงินปลด ไออันที่สองน่าจะเป็นเงินปลดล็อกร้านค้า อันที่สามก็น่าจะเป็น อันแรกคือเงินที่ ตัวละคร นี่ตัวเก็บสวยเก็บเงินอะไรพวกนี้ไปเก็บมานะครับผม ส่วนไอ เขาเรียกว่า อ้า โอ้โหโคตรแพงสองสองร้านนี้ครับ เบอร์เกอร์กับพิซซ่าโคตรแพงนะคือ คือที่ที่มันให้กดแบบนี้กดแบบรูป รูปพิซซ่ารูปอะไรนี่คือมันผลิตไม่ทันนะครับผม ว่าเราต้องพยายามกดนะ มันผลิตไม่ทันลูกค้า มันไม่ทันไวโจ เชิญครับเชิญครับ ไอ้ลูกค้ากระเพาะแบ็คโฮครับเชิญครับ เชิญเข้ามาครับ เชิญเข้ามา วันนี้จะอยู่กับเกมสไตล์ อาหารนะครับผม ถึงเราจะไม่ได้เป็นพ่อครัวนะ โห ร้านสลัดนี่ พักการอัปเกรดกับร้านไอติมไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเน้นที่ร้านฮอทดอกกับร้านเบอร์เกอร์พิซซ่าอะไรพวกนี้ ร้านหลังๆนะครับผม เรามาเน้นเน้นร้านพวกนี้ดีกว่านะ อ่าเชิญต่อแถวครับผมต่อแถว เกมนี้มันจะทำให้คนยั่วน้ำลาย เอ้ยมันจะทำยั่วน้ำลายคนนะครับผม เชิญนะครับผม คือถ้า ในสถานการณ์แบบนี้มันติดโควิดครับ สายพันธุ์โอไมครอนเนาะ คือคนเล่นเกมมันก็แคสเกมไปเรื่อยๆนะครับผม คือเล่นเล่นไปเรื่อยๆนะ อ่ะ ลืมบอกไปครับ ตรงนี้คือภารกิจนะครับผม เฮ้ย อัปเกรดอะไร อันนี้เปล่า เฮ้ย โอ้ย ภารกิจมันให้อัปเกรดอันนี้ครับ ร้านฮอทดอกครับ กดดอกกัน โอเค ผมพยายามปรับเป็น max นะผม เลเวลเวลาอัปเกรดมันจะสุดครับ ตามจำนวนเงินที่เรามีนะ ก็เกมนี้เป็นเกมที่ออฟไลน์ สนุกนะครับผม จำลองการ คือในมือถือของผมเนี่ย ผมพยายามเล่นเกมเบาๆนะครับผม เพื่อว่าไม่ให้มือถือมันรับภาระหนักเกินไปเนาะ ก็เลยเลือก เลือกเล่นเกมออฟไลน์นะครับผม แต่ถ้า คนเบื่อหรือว่า ไม่ชอบยังไง ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่า อ่า เราก็กลับมาสู่เกมกันต่อนะครับผม ร้านไอติมกับร้านสลัด เราจะเว้นไว้ก่อนนะ เราจะมาอัปเกรดร้านที่มันเวลยังดู เป็นหลักสิบเลยนะครับผม หลักร้อยไว้ก่อนนะ นะครับผม อันนี้ตรงแคชเชียร์นะครับ เวลา ถ้าในโลกความเป็นจริงก็เวลาที่เราหยิบ ของของกิน แล้วก็เอามาจ่ายเงินนะครับผม ส่วนพนักงานเสื้อขาวคนนี้ นี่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 ไอตัวนี้เลย ที่มันเข็นรถเข็นอยู่ ขนเงินก็คือ เขาจะเอาเงินไปสะสมที่ตู้เซฟนะครับผม น่าจะเป็นเงินส่วนส่วนตรงตรงนี้ตรงนี้ นะครับผม ตรงตรงกลางครับ หรือไม่ก็ส่วนบนนะครับผม ผมว่าน่าจะเป็นส่วน อ่า ส่วนบนครับผม เอ้ย โทษทีครับ โทษที โทษทีครับคุณลูกค้า โทษทีครับ ผมมาผลิตช้าไปหน่อยนะ ร้านพิซซ่าราคาโคตรแพง งั้นทนไปก่อนนะร้านอื่น เดี๋ยวขออัปเกรดร้านพิซซ่าก่อน อ่า ก็เป็นเกมการจำลองการเปิดร้านอาหารในห้างนะครับผม ไม่ไม่ไม่ ร้านไอติมนี่เว้นไว้ก่อนเลย อืมเวลโคตรเยอะ ร้านนี้ก็ด้วย แต่ฮอทดอกมันอยู่ในภารกิจไง อัปเกรดฮอทดอกไปก่อน อ่าก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็คลิปนี้มาเล่นเกมทำอาหารเล่นเกมอาหาร ก็ถ้ามันยั่วน้ำลายได้ก็ดี <laughs> แบบถ้าเราหิวลองเล่นเกมทำอาหาร หรือไม่ก็ดูคลิปกินจุ Peace It Lag เอ เอส เอ็ม อาร์ อะไรพวกนี้นะผม มันคือวิธีแก้หิวนะ หรือจะทำให้ทุกคนหิวกว่าเดิม อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ถ้าแหลกหรือว่าค้างยังไง หรือถ้าคุณสนใจเกม <coughs> เกมแรกที่ผมเล่นไปก็คือเกมซูชิ <coughs> เกมแรกที่ผมเล่นไปก็คือเกมซูชินะครับผม เมื่อกี้มีเสลดติดคอขออภัยด้วยนะครับผม อ่า ก็วันนี้คลิปนี้มาเล่นเกม เกี่ยวข้องกับการทำอาหารนะครับผม การบริโภคอาหารนะ การใช้จ่ายอาหารอะไรพวกนี้นะ ไปแล้วครับ See ya Kaiyo แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ก็สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดก็ไปดาวน์โหลดกันได้ที่ Google Play เกมนี้มีชื่อว่า Idle Food Court นะครับผม หรือ Food Court Tycoon เป็นเกมออฟไลน์นะครับผม และก็เกมที่ผมเล่นก่อนหน้านี้ก็คือเกม Sushi Bar Idol จำลองการเป็นพ่อครัวซูชิ กินฟรีปีนี้คิดตังค์พรุ่งนี้เด้อ ไปนะครับ จริงๆซีเยียไขเยอะแล้วราบาสเจอกัน
Here's another one. Uh, one time for your mind now. Uh, yeah. Let's go.
Got me something true now. I'm not looking anymore. The times were faking, love are thrown now. Sharing real connections, what we're made for.
Come on, let go of the remote. Don't you know you're ready on a jungle day? Try to stop the flow, double cooking on the go, but no use. Hey, I'm in the cuisine.
And I went with a flow, double trouble on a go poses, keep posing, opposing against these foes. Please know I'm the roses that grew out from the concrete jungle.
Not a day goes by without me thinking about that way the world that made motion. When you walked into my life and we connected like we share the same potion. Couldn't help but move that glance of it, I smiled.
Into each other's lives like chance. All this energy's got us inspired now. We couldn't stop it. Just set it free and dance.